击溃命运的诅咒，让故事破晓。
ถังซานผ่านการทดสอบจากเสามาน้ำศักดิ์สิทธิ์เสี่ยวอูผ่านการทดสอบร่วมเคียงข้างการทดสอบหลังจากนี้จะลำบากยิ่งขึ้นหวังว่าท่านจะระวังมากขึ้น ท่านน่าจะมีพลังของแสงแห่งเทพสมุทรแล้วใช่หรือไม่แสงแห่งเทพสมุทรถึงจะไม่มีพลังโจมตีในตัวแต่พลังในการสยบที่แข็งแกร่งสามารถพิชิตได้ทุกสรรพสิ่ง
ขอบคุณผู้อาวุโส อีกเดี๋ยวหากมีสิ่งใดที่ได้ล่วงเกินขอผู้อาวุโสโปรดอภัย
อืม
ผู้อาวุโสโปรดชี้แนะ
ผู้อาวุโสโปรดชี้แนะ
<laughs> ที่แท้เจ้าบีบให้ข้าใช้ทักษะวิญญาณที่เก้าจงใจเพื่อให้ข้าผลาญพลังวิญญาณนี่เองเพื่อให้เอ้าซือขาได้เปรียบในการเอาชนะ เอ้ยช่างเถอะ นี่คือกลยุทธ์ที่อนุญาตในการทดสอบฉะนั้นยอมรับได้แต่พรหมยุทธ์เสาศักดิ์สิทธิ์อื่นข้าไม่อาจรับประกัน
โอ้โห
ขอบคุณผู้อาวุโสพวกเราทุ่มกำลังเต็มที่
ถ้างั้นก็เริ่มเลยเถอะ
ฝนดาวตกพญาหงส์
ทักษะวิญญาณที่ห้ามัดเดือดสมุทรพิโรธ
พญาหงส์ทลายเมฆา
เอาสื่อขาก็ผ่านการทดสอบอย่างราบรื่น เพียงแต่วิธีการที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมท่านเทพสมุทรไม่มีทางยอมรับอย่างแท้จริง
ผู้อาวุโสล่วงเกินไปมากโปรดอภัยด้วย
เออ ไม่ต้องมากความ นิ่งหลงหลงสำเร็จการทดสอบที่ห้าของเทพสมุทรเพิ่มขึ้นถึงยี่สิบส่วนจากร้อยเอ้าซื้อขาผ่านการทดสอบที่ห้าของเทพสมุทรมอบรางวัลพลังวิญญาณครึ่งระดับ
พลังวิญญาณครึ่งระดับเองเหรอ
พี่ซานเดาถูกชนะโดยใช้เล่ห์เหลี่ยมรางวัลก็จะลดลงด้วย
เฮ้ย ถ้าเผชิญหน้ากับพรหมยุทธ์ม้าน้ำที่พลังสมบูรณ์เกรงว่าคงยากที่ข้าจะมีโอกาสผ่านแบบนี้แหละดีที่สุดแล้ว
ไม่เป็นไร ขอแค่ผ่านก็พอ
ฮะ